บริษัทไทยเบเวอเรจนะครับเจ้าของอาณาจักรเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับในประเทศไทย แต่ว่าไปจดทะเบียนนะครับในตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์นะครับณช่วงเวลานี้กำลังเปิดเกมรุกขยายธุรกิจนะครับไปยังภูมิภาคเอเชียเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ด้วยการเข้าไปซื้อกิจการนะครับ2บริษัทแม่ลูกพร้อมๆกันเลยนะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าจะไม่ใช่งานง่ายนะครับเนื่องจากว่ามีคู่แข่งตัวฉกาจอย่างไฮเนเก้นอยู่ด้วยครับ ไทยเบฟภายใต้การบริหารของคุณเจริญสิริวัฒนภักดี มหาเศรษฐีเมืองไทยได้ประกาศเข้าซื้อกิจการ 2 บริษัทพร้อมกันก็คือ Fraser & Neave หรือ F&N และบริษัท Asia Pacific Breweries หรือ APB เจ้าของบริษัทเบียร์แบรนด์ดังมากมาย แต่คุณผู้ชมครับทำไมงานนี้ถึงไม่ใช่งานง่ายสำหรับไทยเบฟครับ เริ่มต้นดูที่โครงสร้างผู้ถือหุ้นก่อนเลยครับ ก่อนหน้านี้ผู้ถือหุ้นใหญ่ที่สุดของ F&N คือธนาคารใหญ่ที่สุดอันดับที่ 2 ของสิงคโปร์คือบริษัท Overseas Chinese Banking Group หรือ OCBC ถือหุ้นอยู่ 18.2% รองลงมาคือผู้ผลิตเบียร์ยี่ห้อคีรินของญี่ปุ่น ถือหุ้นทั้งสิ้น 14.7% ส่วน APB มีโครงสร้างผู้ถือหุ้นที่น่าสนใจมากครับ คือบริษัทเบียร์ดังไฮเนเก้นถือหุ้นทั้งสิ้น 42% สัดส่วนรองลงมาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ นั่นคือ F&N นั่นแหละครับ ตอนนี้ถืออยู่ทั้งสิ้น 40%ในขณะที่ OCBC ถือหุ้นโดยตรง 7.9% แต่ถ้าหากรวมกับการถือหุ้นผ่าน F&N เท่ากับว่า OCBC ถือหุ้นอยู่ใน APB ทั้งสิ้น 15% ทั้งทางตรงและทางอ้อม คุณผู้ชมครับ เก็บภาพโครงสร้างผู้ถือหุ้นไว้ในใจก่อนนะครับ เอาละครับ ตอนนี้มาดูลำดับเหตุการณ์กันครับ วันที่ 19 กรกฎาคม 2555 ไทยเบฟประกาศว่าจะเข้าซื้อ F&N จาก OCBC ด้วยมูลค่าสูงถึง 2,800 ล้านเหรียญหรือกว่า 80,000 ล้านบาทโดยประมาณ และไทยเบฟเองก็ได้ซื้อจากผู้ถือหุ้นอื่นจนมีหุ้นอยู่ที่ 22%แม้ยังไม่ถึงขั้นต้องทำ Tender Offer เพราะยังถือสัดส่วนไม่ถึง 25% แต่ก็ทำให้ไทยเบฟสามารถส่งตัวแทนเข้าไปนั่งในคณะกรรมการบริษัทได้โดยตรง และนั่นก็หมายความว่าไทยเบฟจะมีสิทธิ์ออกเสียงโหวตในบริษัท APB ได้มากถึง 47.9% สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั้งวงการครับ โดยเฉพาะผู้ถือหุ้นใหญ่เดิมก็คือไฮเนเก้นที่ยังคงถือหุ้นอยู่ทั้งสิ้น 42% ครับ เมื่อได้ยินดังนั้นไฮเนเก้นก็ออกมาประกาศทันทีในวันรุ่งขึ้นที่จะเข้าซื้อ APB ด้วยมูลค่าสูงถึง 6,000 ล้านเหรียญหรือเฉียด 200,000 ล้านบาท เพื่อป้องกันการสยายปีกของธุรกิจในเครือไทยเบฟ หลังจากนั้นทั้งไทยเบฟและไฮเนเก้นต่างก็ออกข่าวแข่งขันเพิ่มราคาที่จะซื้อหุ้น APB ในระดับที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ผลก็คือหุ้นที่เกี่ยวข้องทั้งหมดขึ้นยกแผงเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น F&N OCBC และ APB ซึ่งสวนทางกับหุ้นไทยเบฟในตลาดสิงคโปร์และหุ้นไฮเนเก้นที่ลดลงมาอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากว่าสถาบันจัดอันดับเครดิตเริ่มที่จะแสดงความวิตกกังวลเรื่องสถานะทางการเงิน จากการที่ต้องทุ่มเม็ดเงินมหาศาลเข้ามาซื้อในครั้งนี้ แต่ไทยเบฟก็ยังคงเดินหน้าซื้อหุ้นเพิ่มเติมบนกระดานทำให้สัดส่วนที่ถือใน F&N เพิ่มขึ้นมาเป็น 24.1% ในขณะที่สัดส่วนที่ถือใน APB โดยตรงอยู่ที่ 7.9% และนอมินีเดินหน้าเข้าซื้อหุ้นใน APB เพิ่มเติมอีก 9%ความยากของไฮเนเก้นอยู่ที่ตรงจุดไหนครับ ก็อยู่ที่มีกระแสข่าวว่านอมินีของไทยเบฟได้เข้าซื้อหุ้นเพิ่มเติมในบริษัทแม่ซึ่งก็คือ F&N 30% ทำให้กลุ่มไทยเบฟจะเป็นกลุ่มผู้ถือหุ้นใหญ่ใน F&N อย่างที่เรียนแล้วครับว่า F&N ตอนนี้ก็ถือหุ้นมากถึง 40% ใน APB เมื่อรวมกับสัดส่วนที่ไทยเบฟถือโดยตรง ก็จะทำให้อำนาจในการตัดสินใจในบริษัท APB มีมากกว่าทางไฮเนเก้นไปโดยปริยายครับ ทำให้ไฮเนเก้นต้องยอมทุ่มเม็ดเงินมากขึ้น 10% เพื่อขอมติจากคณะกรรมการบริษัท F&N ซึ่งทีแรกดูเหมือนจะยินยอมแล้ว แต่สงครามซื้อหุ้นนี้ยังไม่จบครับ เพราะไทยเบฟก็ตัดสินใจให้ราคาดีกว่าไฮเนเก้นถึง 10% เพื่อเป็นการตอบโต้และวัดใจคณะกรรมการบริษัทของ F&N ครับ คุณผู้ชมครับความเนื้อหอมนะครับของบริษัท F&N แล้วก็บริษัท APB นะครับยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ เพราะว่าในระหว่างที่มีการประมูลนะครับแข่งขันเรื่องของการเข้าไปซื้อกิจการมี 2 บริษัทนะครับที่ติดต่อเข้ามา ก็คือทางด้านของบริษัทโคคาโคล่าแล้วก็กลุ่มผู้ถือหุ้นเดิมนะครับก็คือกลุ่มคิรินนะครับจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง ในเมื่อนะครับการแข่งขันนั้นรุนแรงขนาดนี้แสดงว่าทั้ง F&N แล้วก็ APB คงจะต้องมีอะไรดีอย่างแน่นอนครับกลับมาเจาะลึกแนวความคิดในการทำธุรกิจอย่างชาญฉลาดได้ใหม่กับผมบรรพฒนาเพิ่มสุขพร้อมกับทีมงานผ่านช่วง Business Intelligence วันนี้สวัสดีครับ